กดซ้ำกดทีเดียวพอ
พี่น้องเอ้ย
ไม่งั้นภาพมันจะตัดต่อ
พระเจ้าว่าของเจ้าของต้นว่าตะมดตะน้อยมันไปถามพญามดหอดบ่เมียตูต้อง
มันจะได้ม้วนเดียวจบไง
บันไดแค่มันของโตต้นต้นทั้งลูกมันนี่ก็ของต้น
เปิดขันหมากนะ บอกเปิดขันหมากนะ เปิดขันหมากเปิดเพลงขันหมากเปิดเพลงขันหมากนะเปิดเพลงขันหมากเลยลูกจะไปเปิดเพลงขันหมากก่อน เปิดแล้ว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 
ลิน
เดี๋ยวที่เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว มา อันนี้เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเฮ้ย อย่าช้าลูก นะ
ขันหมากมาแล้วนะครับขันหมากมาแล้ว ยายไล่ถืออะไรอยากเข็มขัดเงินหรือเข็มขัดทอง แหม เอาทางเจ้าบ่าว เตรียมใส่ซองไว้เยอะๆนะครับใส่ซองไว้เยอะๆ ยังไงก็มาร่วมเป็นเขย พี่น้อง กันแล้วนะครับต้องใจปั้มหน่อยนึงนะครับสำหรับเจ้าบ่าว
หนูถอยมาไกลถอยมาไกลจะได้ภาพ
พอดีได้เลิกได้ยามพอดีนะครับ 9 โมง
จะได้ภาพเยอะๆโอเค
9 นาที
อยู่
9 โมง 9 นาทีใช่ไหมครับคุณ
ไกลระวังหล่นนะระวัง
ให้ชื่นหัวใจและได้ชุดน้องให้ชื่นหัวใจแม่เพิ่งได้ร้องเพลงนานๆเนาะสาวสู้เนาะ เอ้า แม่แห่ขันหมากก็เป็นนะเนี่ยเนาะ
จะได้ภาพเยอะๆไงไม่งั้นแย่งกันชนระวัง
เดี๋ยวจะมี งานแต่งอีกนะครับเพราะว่าต่อไปนี้เป็นคิวของตะหลุยป้าเติก เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว ขันหมากมาแล้วใส่ซองเท่าไหร่เนาะเปิดแล้วก็แบ่งโฆษกด้วยแล้วกัน เพราะว่าคนชัยนาทนี่เศรษฐกิจดีนะครับ
เอาดึงขาเก่ง เก่งขึ้น
น้องเมีย
เอามาห้องแล้วยาย เอาหินมาห้องแล้ว หลายบาทเยอะ900
เฮ้ย มาแล้ว มาเฮ้ย
โอ้โห มาไงวะนะ
อะไร1 2 3
โอ้เยอะไป
ถึงไหมเนี่ย
เยอะไปด้วย โอ้โหกว่าจะเข้าถึง เหงื่อแตก
แต่มายังไม่ค่อยถึงครับเพราะว่าไกล พี่เนาะ
นั่ง
ต้องเปิดพัดลมให้เปล่า
นั่ง แต่พี่ใหญ่เพชรเนาะ นั่นว่าไป คุณท่านนั่งไหนนั่งพี่ นี่นั่งพูด นั่งนี่ พ่อแม่
1 2 3
ไป
โอ้ ทำท่าอะไรวะ
ตอนนี้ก็มาร่วมเป็น สักขีพยานนะครับ เพราะว่า ทางเจ้าบ่าวหรือทางเจ้าสาว ในวันนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ หรือพี่น้องของเรานะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้ ที่จะร่วมกัน ผูกแขน หลานเขยหรือว่า พี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทที่มาเป็นญาติพี่น้องกันแล้วนะครับ ที่จะมาร่วมกันผูกแขนหลานสาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น วันมงคล สมรสนะครับระหว่าง คุณช่อนะครับกับคุณเดี๋ยวผมลืมชื่อเจ้าบ่าวอยู่เรื่อยเลยนะครับเพราะว่า
เจ้าบ่าว
กับคุณจริญนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับพี่น้องนะครับที่จะมาร่วม ผูกแขน นะครับแสดง ว่าคู่นี้นะครับ แสดงความยินดีกับทั้งคู่บ่าวสาว ที่จะร่วมกันครองคู่ชีวิตนะครับในการ ดำรงชีวิตทำมาหากิน กันต่อไปนะครับ ก็มาเป็นพยานรักกันนะครับมาร่วมกัน นะครับผูกแขนข้อไม้ข้อมือ หลานชายบ้างหลานสาวบ้างนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันมงคลสมรสที่มีความสำคัญต่อ ทั้งคู่นะครับ
เรื่องลงพื้นเข้าใจอ่ะ
เชิญนะครับแม่ครัว วันนี้ขอบคุณนะครับแม่ครัว นักร้องก็เสียงเพราะ นะครับวันนี้ ของทีมงานของ บางคนสารขา เพราะว่าผมนานๆได้ยินวงดนตรี นะครับเล่นเพราะนี้ผมก็ชมนะครับ เพราะว่า นานๆครั้งครับผมอยู่แต่ในป่าในไร่ไม่ค่อยได้เจอสัมผัสงานแบบนี้เท่าไหร่ นะครับพอได้ยินเสียงวงดนตรีก็ อยากจะมีงานแต่ง ลูกสาวสักทีนะครับแต่ว่าลูกสาวยังไม่โต ลูกชายก็ยังไม่ได้บวชง่ายนะครับก็จองไว้ แล้วกันนะครับองค์ยุทธพร ไม่งั้นก็โฆษกจะแต่งงานใหม่เองนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับ พี่น้อง ที่เดินทางมาร่วมรับประทานอาหาร ในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ไว้แทนเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับ10 นิ้วพนมนะครับคุณไพวันหรือคุณฟางนะครับแล้วก็คุณพ่อเจริญ กับเอี่ยมแล้วก็คุณแม่สำราญกับเอี่ยม นะครับติดกลุ่มสิ่งใดที่ทางเจ้าภาพนั้นนะครับขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัย สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาวันนี้ถือว่าเราเป็นกันเองนะครับมาร่วม รับรู้นะครับคู่ชีวิตของหนุ่มสาวที่ร่วม ตกลงปลงใจแต่งงานกันดำรงชีวิต ว่าการ ตอนนี้
ดีมากดีมากดี
ก็มาร่วมกันนะครับมาร่วมกัน เป็นพยานรักของคู่บ่าวสาวนะครับถ้ายายทองพูนอยากแต่งงานใหม่ก็บอกนะยายพูน
ถ้าไม่สนใจกดเข้าไป
ยายพูนไม่ได้ยินดูตัวอย่างเอาไว้ ยายพูนมีลูกสาวสองคนลูกสาวก็น่ารักด้วย ดูตัวอย่างเอาไว้ยายพูน ไปเข้าไปดูว่าเขาทำกันยังไงมาขอลูกสาวแต่งลูกสาว ผมก็ยังยืนมองดูอยู่เลย เชิญครับเชิญครับตอนนี้ก็กำลัง
อาทิตย์
นับสินสอด้เงินทองไหลมาเทมานะครับต้นอ้อยต้นกล้วย
โอ ผู้ใหญ่มานี่ เอามานี่มาพี่ฝนนี่มาใช่กันขันแกไว้ข้างลูกยังไม่ใส่ตังค์
แถวบ้านเราเรียกต้น อ้อยปีนี้ก็เพิ่งจะงาม
อ้าว
ฝนฟ้าก็เพิ่งจะตกนะครับ ต้นกล้วยก็งาม
ให้โรยไว้ที่หลัง
ถ้าคุณเล่อยากแต่งงานใหม่ก็บอกนะคุณเล่หาเจ้าสาวไว้ เดี๋ยวจะไปรับจ้างเป็นโฆษกให้แค่เมาเดียวถ้าโฆษกไม่ต้องกลัว
เอาไม้เขา
เมาเดียวคุยได้ทั้งวัน
แกนับ
นะครับ มีงานแต่งงานบวชก็บอกแล้วกันถ้าไปจ้างดนตรีก็
นิ่งๆนะลูกพยายามถือนิ่งๆ
วงของอาจารย์ยุทธพรทองศรีเทพนะครับติดต่อได้ที่บ้านโคกสะอาดนะครับรู้จักกันดี
อ้าว
นะครับเพราะว่าผมเป็น เด็กร้านขายทองมาแต่ก่อนนะครับ เลยจำหน้าค่าตาได้รู้จักท่านยุทธพร
เอาไปลูกเอารวยแค่อเล็กก็เจแกเนี่ยก็พอ
อาจารย์ยุทธดี นะครับ
รักกันให้นานๆลูกเอ้ย รักกันลูก อ้าว นับกันมาเด้อนับกันมาอ้าว นับกันมาถูกต้องมาเลย ใบขนุนไหมเนี่ย ที่แกงใบหนุนไหมเนี่ยมาสองใบอ่ะ นั่นแหละงานของเราดีไหม น้อย ไปลงเก้าคนจีนคนไทยลงเก้าหมด นี่ไว้ที่หลัง ที่หลังได้ก็ได้ รอตังค์ อ้าวแล้วที่แกมันไม่วางตังค์รอบนี้ละ นับไปเลยหนึ่งก็วางเป็นปับสองไป ข้างนอกจะเห็นเด้อ ตายกูว่าพัดล้มสักอย่าง ตาย
ครับตอนนี้ก็
อะไรมันดีนะวะตามไว้กันเราอะ
ทางเจ้าสาวก็กำลัง นับเงิน
เอาไรกันนะ
ขันหมากอยู่นะครับโอ้ย
2 3 4 5 6 7โอ้
เยอะครับ ปีนี้
ลมลม ลม
สินสอดทองมั่นนี้โอ้มีบุญวาสนาก็คงจะได้แต่งลูกสาวกับเขาเหมือนกันในตัวผมเอง
นับตัง
นะครับ ก็วันนี้นะครับก็คง ทาง นี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ
เอาไว้ให้เรียบร้อยเอามัดมาให้ดี
ก็ขอใช้เสียงนี้แล้วกันหลังจากที่ นับ
โอ้น่ารัก
สินสอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้องของเรานะครับ
ไม่รวยเหยียดเล ย
ที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยนาทหรือพี่น้องชาวบ้านหนองแดงของเรานะครับ
เหยียดหนักเลย
ก็มาร่วมกัน
ทำให้เหยียดให้เรียบร้อย
มัดแขน
ทำไมอันนี้ไม่บีบนะเนี่ย เอามาเลี้ยงดิ ยังใหม่ยังใหม่
ขอบคุณครับ สินสอดเงินทอง นะครับก็มาเป็นพยานร่วมกัน นะครับ
ได้ถ่ายรูปได้เห็น
ถ่ายรูปไว้นะครับชีวิตของคนเราก็มีเพียงครั้งเดียว แต่งงานที่ครองคู่กัน จะเอาตัวอย่างตาม คุณไพวันแต่งงาน4 ครั้ง แหมชูมือตัวไม่รู้ว่ามีแต่งงานทั้ง4 ครั้ง ผมเองแค่5 ครั้งเองครับแต่งงาน นะครับแต่ไม่เคยมีสินสอดให้เจ้าสาวสักที นะครับ มีแต่วิ่งตามวิ่งตามเขาไม่ใช่เขาก็วิ่งตามเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานมงคลสมรสนะครับระหว่าง คุณช่อนะครับแล้วก็คุณจริญนะครับก็ ถือว่าก็ขอ ให้ทั้งคู่นะครับ ก็อยู่จนถึง
ก็เปลี่ยน
เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยครับมีลูกมีหลาน ครับทำมาหากินก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง อีกสักครู่จะคงดนตรีวงดนตรีก็คงจะเล่นต่อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คงจะมีเพียง พิธี มัดแขนคู่บ่าวสาวเท่านั้นนะครับ
ให้ได้เยอะๆหลานน่ะ เอาเลี้ยงแกเลี้ยงเขา ยายเลี้ยงแล้วสิ นับแล้วครบใช่ไหมคุณตาจ๋า อ่ะ ครบ
ทางพ่อเจ้าสาวนับตังค์เลยเนี่ย สินสอดขาดไป5 บาทไม่ได้นะ
ครับผมเป็นว่าพิธีการต่างๆนะครับเนาะทางด้านในบ้านก็ทำไปเรื่อยๆ ทั้งดนตรีนี่สิเล่นไปเรื่อยๆถ้าอยู่แล้วทั้งพิธีการทั้งนี้สิปล่อยเนาะ
เอาเลยเอาเลยเล่นเลย
เล่นเลย มาเปลี่ยนไม้กันนะครับคุณพี่ผู้สมมาเปลี่ยนไม้กันเนาะ พี่น้องจากทางบ้าน นั่นเราเรียกอะไรข้างที่ขอบใจนะฮะเราจะ พอดีสักก็เลยว่าที่เราก็จะว่าสิมอบให้สาวอ่ำอยู่สั่นว่า สาวอ่ำบ้านไหนจะได้เป็นจิตของเราคือจิตของเราเชื่อ
เอาอะไรมา
นะครับเอาเดี๋ยวขอบใจในห้างนะครับ
ไปเลยลูก นั่น
ไม่เป็นมันคือว่า ขาดมันเป็นไง จบเพลงจอบปอบใจในห้างแล้วขอเชิญเจ๊อ่ำหรือว่าสาวยูเทิร์นนะครับมาลองเพลงกันนะ
มาที่พ่อแม่
ถ้าบอลองวันนี้เก็บกันขาดจากข้าวพี่ว่าเลยนะครับมีงานมีการก็ต้องเอาการมา
พ่อขามา
เดี๋ยวเอากับปวดซี่ไปเดี๋ยว
เราจะได้เป็นเศรษฐี
อ้าวแม่ห้างปลอบใจแม่ห้างครับผม
เกิดปัญหาปัญอะไรกัน
พิเศษสำหรับสาวแม่ห้างสู้ถูกทุกคนนะครับ พิเศษสำหรับคนตามผัวเอาคนไหนตามผัวขอเสียงหน่อยเร็ว
แบบบ้านหน่อยนะ นี่9 9 9 9 9แล้วตังไว้ไหมยายจ๋า9 9นะคะ โอ้ยตาโอ้ยพอแล้วนะคะ
แม่มาที่รักอย่าเสียใจไปเลยน้อง
โน่นเด้าตาก็ยายหลังอ่ะหนูยังอ่ะ
มันบ่แม่นเรื่อง
เรียกขันอ่ะ
ดีเดียว
ที่เคยเสียตัว
ตั้งนะโมแบบนี้ ถูกต้อง
ไปกับหลง มันสิเป็น จะเสียเวลาของมีราคาสิ
ลูกหลานไม่ต้องเยอะเยอะ
เอาไปซื้อ
มาขันใจดีมาก
ใส่
ได้เรา
อดีตมา
ได้มา สำคัญเลยไม่ใช่นะ
ฟังดู เรา ฟัง หาโลกผู้ชายบ่อาย คนที่ตาเผลอ
ให้น้องมัน
อย่าบอกอย่าบอก
เพียงแค่หูตา
คือกันแล้ว
รักคุณ
อ้าวเรียบร้อย
ใจ
ไอ้เจ๊มาเจ๊มา มาเอาเลยได้รวยลูกหลานน่ะ
จะบ้าไงน่าเนี่ย โอ้จะบ้าวันไหนมารอแท้วะเนี่ย
สร้างเขา ตาอย่างนี้ ยังเซ็กซี่ เซ็กซี่กันแล้ว สุดทางสาว ยังสวยวันจันทร์ อายบ่มีภัย อายคุณเลย
ไอ้น้องดิว ไอ้มาเงินวันไอ้มัน
ชาย
คนนั้นน่ะ
เดี๋ยว ตังหน่อยตังหน่อย ลุกเดินมา
เดี๋ยวเห็นตัวหนังสืออะไรนะ
หลานที่ไป ญาติเรามีเยอะเอามา เอาไปเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ จะนับ
เพื่อนเราเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะ เฮ้ย อะไร
กล้ากล้า
เอาลูกแกไป แบกนะ แบกนะ จะใส่ตะกร้าสิ จับสี่พอจับไอ้นี่สี่แล้วไม่ต้องใส่ตะกร้า
ไม่ เขาจะนับ
นั่นนั่นอย่าตาเลยแล้วแบกมาให้หนีอย่าให้ร่วงอย่าให้หล่น รับสิ
ตะกร้ามาตะกร้า
แม่รับไปเก็บ ไม่เอาไม่ใส่ตะกร้าเอา
ขอบคุณหลายๆครับ นะครับนี่มาถึงชมรมคนผัวเผลอวาสนามันเผลออีหลีว่าน้อลูกเนาะ
พัดลมเปิด
เดี๋ยวขอเชิญแม่หนาย่างเมื่อในอุตสาห์มาจากบ้านเพชรบุรี ขอเชิญแม่หนาย่างจากตรงนี้ครับ
ผูกลูกกับไผ่ก่อนนะพี่สาวพี่ชายนะผูกลูกกับไผ่เราก่อนให้แน่นๆลูกกับไผ่เราอ่ะ ผูกลูกกับไผ่แขนก็สวยลูก เดี๋ยว
นาน
เดี๋ยวพ่อ
จาก